สวัสดีครับ กลับมาพบกับ NGG นะสิประจำวันที่ หก ตุลาคมนะครับ เราจะมาอัปเดตภาพรวมที่เกิดขึ้นเมื่อวานกันนะครับ เมื่อวานเนี่ยจะเป็น macro ใหญ่ แต่ว่าจะเป็น macro ใหญ่ในฝั่งของน้ำมันนะครับ OPEC เมื่อวานเนี่ยจะมีการประชุมใหญ่นะครับ การประชุม OPEC ครั้งที่ ยี่สิบสาม นะครับที่กรุงเวียนนา ซึ่ง topic เนี่ย topic ที่ OPEC คุยกันก็คือเรื่องของการลดกำลังผลิตน้ำมันนะครับ ซึ่งทาง OPEC เนี่ยเขาคาดการณ์ว่าจะลดน้ำมันนะครับประมาณ สอง ล้านบาร์เรลซึ่งทาง OPEC เนี่ยเขาออกมาพูดนะครับก่อนที่จะมีการประชุม OPEC หนึ่งวัน ทาง OPEC พิจารณาว่าจะมีการปรับลดกำลังผลิตอยู่ที่ สอง ล้านบาร์เรลต่อวัน เมื่อวานนะครับทาง OPEC เนี่ย confirm นะครับว่าจะลดกำลังผลิต สอง ล้านบาร์เรลต่อวันจริงๆ โดยทาง OPEC นะครับเขาจะเริ่มลดกำลังผลิตนะครับตั้งแต่เดือนพฤศจิกาเป็นต้นไปนะครับ คราวนี้เรามาดูกันนะครับว่า ใน OPEC นะครับเนี่ยประเทศไหนลดกำลังผลิตเยอะที่สุดนะครับ ประเทศรัสเซียลดกำลังผลิตเยอะที่สุด ห้าแสนสองหมื่นหกพัน บาร์เรลอ่าพอๆกับซาอุเลยนะครับซาอุก็ลดมา ห้าแสนสองหมื่นหกพัน เหมือนกัน ซึ่งการดำเนินการนะครับจะเกิดขึ้นเดือนพฤศจิกายน ผลกระทบนะครับถามว่าผลกระทบจากการที่ OPEC ลดกำลังผลิตเนี่ยส่งผลยังไงบ้างนะครับ การที่ OPEC ส่งสัญญาณลดกำลังผลิตเนี่ยมันส่งผลให้ราคาน้ำมันนะครับปรับตัวสูงขึ้น พอราคาน้ำมันปรับตัวสูงขึ้นเนี่ย สิ่งที่ตามมาเลยนะครับสิ่งที่ตามมาเลยคือเรื่องของเงินเฟ้อก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าเราดูตัวเลข ซี พี ไอ นะครับ ซี พี ไอ เริ่มดีนะครับ ตัวเลขเงินเฟ้อนะมีการปรับตัวลงมาต่อเนื่องนะครับสองเดือนที่ผ่านมาเราจะเห็นตัวเลขเงินเฟ้อ ซี พี ไอ นะครับปรับตัวลง แต่การที่ OPEC นะครับส่งสัญญาณลดกำลังผลิตเขากำลังทำให้เงินเฟ้อกลับมา อันนี้มุมมองส่วนตัวผมคาดการณ์ว่าในช่วงหลังจากเดือนพฤศจิกายนเป็นต้นไปเนี่ยน่าจะเรียกให้เงินเฟ้อกลับมา การที่ส่งสัญญาณให้เงินเฟ้อปรับตัวสูงขึ้นเนี่ยก็ส่งผลให้ราคาทองคำเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นตาม เพราะฉะนั้นมุมมองในฝั่งของทองคำนะครับหรือว่า sentiment ในฝั่งของทองคำเนี่ยผมมองว่ามีโอกาสที่ราคาทองคำเนี่ยอาจจะปรับตัวสูงขึ้นด้วยเรื่องของเงินเฟ้อนะครับแต่ต้องรอดูนะครับรอดูตัวเลข ซี พี ไอ เดือนนี้ก่อนนะครับว่าตัวเลข ซี พี ไอ เดือนนี้ออกมายังไง แต่เดือนหน้าเนี่ยจะเป็นตัววัดและสัญญาณที่เงินเฟ้ออาจจะกลับมาเนี่ยมีเยอะนะครับหลักๆเลยเนี่ยมาจาก OPEC ลดกำลังผลิตทำให้ราคาพลังงานเนี่ยเริ่มกลับมานะครับก็ดึงดูดให้นักลงทุนหรือว่าดึงดูดให้ตลาดเนี่ยเริ่มกลับมาสนใจพลังงานเพิ่มขึ้นนะครับพอมีนักลงทุนนะครับสนใจพลังงานเพิ่มขึ้นเนี่ยก็จะล่อเงินเฟ้อด้วย คราวนี้เราไปดูในฝั่งของ dollar index แล้วก็ในฝั่งของค่าเงินบาทกันมาดูในฝั่งของ dollar index กันก่อนนะครับในฝั่งของ dollar index ในสัปดาห์นี้เปิดมาดอลลาร์อ่อนค่านะครับล่าสุดเนี่ยดอลลาร์ลงมาทดสอบตรงแนวรับบริเวณ หนึ่งร้อยสิบ สิบจุดสี่เจ็ด นะครับแล้วก็เริ่มมีแรงซื้อ rebound กลับขึ้นไปใหม่นะครับมุมมองในสัปดาห์นี้ผมมองว่าดอลลาร์เนี่ยน่าจะยัง sideway นะครับ sideway อยู่ในกรอบคิดว่าน่าจะเคลื่อนไหวไม่เยอะเท่าไหร่เพราะว่าไม่มี macro จากทางฝั่งอเมริกานักทุนเนี่ยก็มองว่าอาจจะเป็นช่วงที่เฟดเนี่ยอาจจะพิจารณาว่าชะลอการปรับขึ้นดอกเบี้ยไปก่อนดีไหมเพราะว่าผลกระทบจากการที่เฟดขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยทำให้ตัวเลขการจ้างงานเนี่ยลดลงนะครับหมายความว่าคนว่างงานเพิ่มขึ้นนะครับพอคนว่างงานเพิ่มขึ้นเนี่ยเฟดอาจจะเอาข้อมูลตรงนี้มาใช้วัดว่ายิ่งขึ้นดอกเบี้ยนะครับส่งผลให้คนตกงานเพิ่มขึ้นพอคนตกงานเพิ่มขึ้นนะครับก็จะส่งผลต่อภาพรวมของตลาดแรงงานด้วยเขาก็เลยอาจจะพิจารณาในการชะลอการปรับขึ้นดอกเบี้ยไปก่อนนะครับมุมมองที่ตลาดมองเนี่ยเขาก็เลยมองว่าเฟดอาจจะส่งสัญญาณในการชะลอการปรับขึ้นดอกเบี้ยนะครับเดือนหน้าเนี่ยเฟดอาจจะมีการปรับขึ้นดอกเบี้ยแค่ห้าสิบนะครับถึงเจ็ดสิบห้าแต่ส่วนใหญ่ตลาดเนี่ยมองไว้ประมาณหกสิบจุดนะครับหรือว่าคาบเกี่ยวระหว่างห้าสิบถึงเจ็ดสิบห้านะก็ต้องรอดูท่าทีของตัวเลข non-farm นะครับว่าตัวเลข non-farm เนี่ยออกมายังไงนะครับถ้าตัวเลข non-farm ออกมาแย่เนี่ยสัญญาณที่เฟดอาจจะปรับขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยอาจจะมีแค่ห้าสิบจุดนะครับอาจจะไม่ถึงเจ็ดสิบห้าจุดแต่ถ้าตัวเลข non-farm ออกมาสูงก็อาจจะส่งสัญญาณให้เฟดอาจจะมีการปรับขึ้นดอกเบี้ยที่เจ็ดสิบห้าจุดเหมือนเดิมมุมของ dollar index เนี่ยผมก็มองว่าในสัปดาห์นี้เนี่ยมีมีเฟดสาขาต่างออกมาพูดแต่คิดว่าไม่น่าจะมีผลกระทบเท่าไหร่นะครับถ้าเท่าที่ดูเนี่ยส่วนมาก macro ใหญ่ๆเนี่ยที่เคลื่อนไหวเนี่ยจะเป็นเรื่องของเกาหลีเหนือนะครับเกาหลีเหนือยิงขีปนาวุธด้วยนะครับแล้วก็ฝั่งบอนด์นะครับบอนด์ฟื้นตัวด้วยก็เลยเป็นตัวดันให้ราคาทองคำเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นนะครับปอนด์แข็งค่าบอนด์ดีตลาดหุ้นดีทองเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นดอลลาร์เนี่ยตอนนี้เริ่มจะเป็นสินทรัพย์ที่นักลงทุนเนี่ยไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นะครับก็เลยส่งผลให้ช่วงนี้นะครับดอลลาร์เนี่ยอาจจะชะลอตัวไปบ้างนะครับดอลลาร์เนี่ยอาจจะไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่ผมเลยมองว่าในสัปดาห์นี้นะครับดอลลาร์น่าจะยังคง sideway นะครับจนถึงวันศุกร์นี้รอสัปดาห์หน้านะครับสัปดาห์หน้าจะมี ซี พี ไอ นักลงทุนน่าจะรอสัปดาห์หน้าว่าตัวเลข ซี พี ไอ เนี่ยจะออกมายังไงสัปดาห์นี้คิดว่าไม่ค่อยมีการเคลื่อนไหวเท่าไหร่ในฝั่งของ dollar index ส่วนในฝั่งของค่าเงินบาทนะครับในฝั่งของค่าเงินบาทก็ได้รับปัจจัยบวกมาจากดอลลาร์อ่อนค่านะครับบาทแข็ง ก็มองว่าบาทเนี่ยน่าจะกลับลงมาทดสอบตรงแนวรับสามสิบเจ็ดนะครับดูไว้แถวๆสามสิบเจ็ดตรงนี้นะครับถ้าในสัปดาห์นี้เนี่ยไม่มี macro ใหญ่อะไรเพิ่มเข้ามานะครับหรือว่ามีการแทรกแซงจากธนาคารกลางเนี้ยผมก็มองว่าบาทเนี่ยอาจจะแข็งค่าได้อีกนะครับคิดว่าบาทน่าจะลงมาทดสอบสามสิบเจ็ดนะครับในฝั่งของค่าเงินบาทส่วนราคาทองคำนะครับในสัปดาห์นี้อ่ะถ้าดูเป็น pattern นะครับเห็นค่อนข้างชัดเจนเลยว่าทองคำเนี่ยทำ pattern เนี่ยคล้ายๆกับ double top นะครับถ้าตาม pattern เลยก็คือขึ้นมานี่นะครับแล้วก็ย่อลงมาทดสอบตรงโซน หนึ่งพันเจ็ดร้อย ก็แนะนำสำหรับนักลงทุนที่อาจจะเข้าซื้อนะครับรอดูแถวๆโซน หนึ่งพันเจ็ดร้อย ก็เป็นจุดที่แนะนำในการเข้าซื้อนะครับโซน หนึ่งพันเจ็ดร้อย แล้วก็ปิดทำกำไรในกรอบนี้ไปก่อน ยี่สิบ เหรียญนะครับเนี่ย take profit นะครับ ที พี แถวๆ สองศูนย์สองห้า ก็ได้นะครับในฝั่งของราคาทองคำในสัปดาห์นี้ราคาทองคำเนี่ยเราได้รับปัจจัยบวกค่อนข้างเยอะนะครับก็เลยทำให้ราคาทองคำเนี่ยเริ่มฟื้นตัวอ่ะอีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือเรื่องของน้ำมันด้วยนะครับแต่ น้ำมันเนี่ยอาจจะเป็นผลทางอ้อมมากกว่านะครับ ถ้าน้ำมันปรับตัวสูงขึ้นนะครับทำให้ ซี บี ไอ สูง ซี บี ไอ สูงเนี่ยก็ทำให้ทองขึ้น ก็เป็นปัจจัยที่อาจจะมีความเชื่อมโยงกับราคาทองคำนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีผลกระทบกับน้ำมันเนี่ยราคาทองคำเนี่ยก็อาจจะมีผลกระทบตามมาเหมือนกันนะครับ นี่จะเป็นภาพรวม macro ในสัปดาห์นี้นะครับ ก็เหลืออีกหนึ่งอีเวนต์ใหญ่ๆนะครับ คืนวันพรุ่งนี้นะครับ วันศุกร์ Nonfarm Payroll นะครับ ตัวเลขนี้เป็นตัววัดเลย ถ้าตัวเลขออกมาดีนะครับ ตัวเลขออกมาดีเนี่ยราคาทองคำปรับตัวลงนะครับ ถ้าตัวเลขออกมาแย่เนี่ยส่งผลให้ราคาทองคำเนี่ยปรับตัวสูงขึ้น แล้วก็อาจจะส่งผลให้เฟดเนี่ยชะลอการปรับขึ้นดอกเบี้ยนะครับ หรือว่าจะมีการปรับลดนะครับ จากเดิม เจ็ดสิบห้าเนี่ยอาจจะเหลือแค่ ห้าสิบ เพราะว่าตลาดแรงงานเริ่มได้รับผลกระทบนะครับเฟดอาจจะมองว่าการจ้างงานอาจจะไม่ได้เต็มร้อยนะครับ อาจจะไม่ได้ตามที่เขาพูดเอาไว้ว่า strong labor นะครับ full employment นะครับที่เฟดหลาย ๆ ท่านเนี่ยชอบพูดกันนะครับ ว่าตอนนี้การจ้างงานของเฟดเนี่ยอยู่ในระดับที่เรียกว่าแบบเต็มรูปแบบ แต่ถ้าตัวเลขขอรับสวัสดิการว่างงานเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเฟดอาจจะพิจารณาการชะลอการปรับขึ้นดอกเบี้ยได้นะครับ รอดูตัวเลข Nonfarm พรุ่งนี้นะครับว่าเฟดเนี่ยอาจจะมีท่าทียังไงนะครับก็จะใช้ข้อมูลยังไงต่อ นี่ก็จะเป็นภาพรวม macro ในสัปดาห์นี้นะครับที่อยากให้นักลงทุนจับตามอง เหมือนเดิมนะครับ ถ้าหากนักลงทุนมีคำถามสามารถพิมพ์คอมเมนต์ได้ที่ NGG Trade ใน Facebook แล้วก็ใน YouTube ได้เหมือนเดิมนะครับ อยากให้พูดประเด็นไหนเพิ่มเติมพิมพ์คอมเมนต์ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ